ช่วงนี้กลับมาติดตามไล่เรียงประเด็นทางเศรษฐกิจปากท้องกันหน่อยนะเริ่มกันที่เรื่องของราคาข้าวอย่างที่เกิดไปสักครู่ตอนนี้เนี่ยข้าวเปลือกในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นทำให้หลายคนกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะหลังจากนี้อย่างคุณซ้อยอย่างผมเองเวลาเราไปซื้อข้าวสารเป็นถุงมาหุงที่บ้านเนี่ย
อืม ครับ
เราจะต้องซื้อแพงขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเรื่องนี้นะล่าสุดเองทางกรมการค้าภายในก็บอกว่าได้มีการเรียกประชุมทางสมาคมผู้ผลิตโรงสีห้างค้าส่งค้าปลีกต่างๆมีการสั่งย้ำไปเลยบอกว่าห้ามปรับขึ้นราคาข้าวสารถุงในตอนนี้ครับ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ราคาข้าวสารบรรจุถุงเนี่ยหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากกรณีที่อินเดียเนี่ยห้ามส่งออกข้าวเป็นการชั่วคราวทำให้ราคาข้าวทั่วโลกปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้ทางกรมการค้าภายในได้เชิญนะทั้งสมาคมผู้ผลิตโรงสีห้างสรรพสินค้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือร่วมกันและก็ติดตามสถานการณ์ราคาข้าวดูแลราคาให้เหมาะสมไม่กระทบทั้งพี่น้องเกษตรกรไม่กระทบทั้งประชาชนผู้บริโภคปัจจุบันกระทรวงพาณิชย์ยังไม่อนุญาตให้ผู้ประกอบการข้าวขึ้นราคานะครับ สำหรับราคาข้าวเปลือกที่ปรับสูงขึ้นมากในขณะนี้ส่งผลดีโดยตรงกับเกษตรกรแต่ก็ยอมรับว่าเมื่อราคาข้าวเปลือกสูงขึ้นก็ทำให้ต้นทุนข้าวสารปรับสูงขึ้นตามไปด้วยก็ได้สั่งการให้กรมการค้าภายในกำกับดูแลราคาข้าวสารไม่ให้กระทบต่อผู้บริโภคหรือถ้ามันจะกระทบจริงๆก็ให้กระทบน้อยที่สุดที่ผ่านมาราคาข้าวสารถุงส่วนใหญ่แม้จะแปะป้ายแสดงราคาไว้แต่เวลาขายจริงเนี่ยก็จะมีการทำโปรโมชั่นลดราคาต่อเนื่องอยู่แล้วดังนั้นก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ